ตอนนี้พรีเมียร์ลีกมี 3 ทีมที่ไล่ตามกันมาติดๆครับ ตอนนี้มีทีมไหนกำลังทำงานหนักที่สุด ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจกับ Duballclub News กันด้วยนะครับ นับตั้งแต่ Liverpool แพ้อาร์เซนอลพวกเขาก็เดินหน้ากลับมาเรียกความมั่นใจอีกครั้ง ด้วยการไล่ทุบคู่แข่งเป็นว่าเล่น ทั้งเบิร์นลีย์เบรนท์ฟอร์ด และลูตันทาวน์ทำให้ตอนนี้หงแดง ยังคงยึดตำแหน่งจ่าฝูงอย่างเหนียวแน่น โดยมีคะแนนนำแมนเชสเตอร์ซิตี้และอาร์เซนอลที่กำลังไล่ตามมาติดๆสำหรับโปรแกรมเกมพรีเมียร์ลีกของ Liverpool ในช่วงสุดสัปดาห์นี้ไม่มี เนื่องจากพวกเขามีคิวต้องปะทะกับเชลซี ในศึกคาราบาวครับ รอบชิงชนะเลิศที่สนามเวมบลีย์ส่วนเรือใบสีฟ้าและปืนใหญ่ก็สามารถเอาชนะในศึกพรีเมียร์ลีกมาได้ทำให้แต้มกลับมาไล่เลียงกันอีกครั้งครับด้วยเหตุนี้แฟนบอลพันธุ์แท้และแฟนบอลเฉพาะกิจต้องมาเช็คโปรแกรมลีกแมตช์ต่อไปของทั้ง 3 ทีมกันหน่อยครับ เพราะมันอาจจะมีผลต่ออันดับของพวกเขาเลยก็ว่าได้ และถ้าหากทีมไหนพลาด มีสิทธิ์โดนคู่แข่งทิ้งห่างทันที เริ่มต้นด้วยทีมจ่าฝูงอย่าง Liverpool ที่นำโด่งโดยมี 60 คะแนน หลังจากระเบิดฟอร์มไล่ตอนลูตันทาวน์4-1 ทั้งที่นักเตะ key man หลายคนโดนโรคเดี้ยงเล่นงาน แต่เจเกนครอปยังสามารถนำทีมคว้า 3 คะแนนสำคัญได้ครับ ซึ่งถือว่าเป็นการเรียกขวัญกำลังใจให้กับหงแดง ก่อนทำศึกชิงโทฟี่แรกในประเทศอังกฤษประจำซีซั่นนี้ครับ และต่อด้วยการพบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์และโคตรบิ๊กแมตช์กับการปะทะแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งหากพวกเขาสามารถชนะได้ในงานนี้ จะเป็นการเพิ่มโอกาสในการคว้าแชมป์มากขึ้นเลยทีเดียวครับ ต่อด้วยทีมอันดับที่ 2 อย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่มี 59 คะแนนครับ เรือใบสีฟ้าอาจจะฟอร์มหลุดไปบ้างในแมตช์ไล่ตีเสมอเชลซี 1-1 ขณะที่เกมกับเบรนท์ฟอร์ด แม้จะบุกยำฝ่ายเดียวแต่ก็หาจังหวะจบสกอร์ได้ยากมากครับ รวมไปถึงเกมที่พบกับบอร์นมัธในคืนที่ผ่านมา แม้จะมีจังหวะลุ้นให้บอร์นมัธตีเสมอ แต่เรือใบก็สามารถเอาชนะได้ด้วยประตูชัยของฟิลโฟเดน สถานการณ์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ต้องเรียกความมั่นใจมาให้ทันก่อนพบ Liverpool ไม่งั้นปีนี้นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้อาจจะพลาดท่าในการป้องกันแชมป์ก็เป็นได้ครับทีมสุดท้ายคืออาร์เซนอลที่ตอนนี้มีอยู่ 58 คะแนน หลายคนมองว่าทีมของกุนซือมิเกลอาร์เตตาเป็นรอง Liverpool และแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ ก็ยังคงตัวอยู่นับตั้งแต่ต้นฤดูกาลครับ ที่สำคัญยังเอาชนะหงแดงมาแล้วด้วย อย่างไรก็ตาม อาร์เซนอลเพิ่งจะสะดุดในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อโดนทีเด็ดของ FC ปอร์โตซัดประตูชัยในช่วงนาทีบาปนั่นอาจจะมีผลต่อสภาพจิตใจของเหล่าแข้งปืนใหญ่พอสมควร แต่หากมองอีกมุมก็อาจเป็นแรงกระตุ้นในเกมลีกเพื่อหวังเรียกศรัทธาคืนจากแฟนบอลครับ นับได้ว่าการแข่งขันในฤดูกาลนี้ มันเต็มไปด้วยความเดือดความมันแบบเต็มพิกัด ไม่มีทีมไหนอยากพลาดแม้แต่จุดเดียว ซึ่งความผิดพลาดเพียงเล็กน้อย มันสามารถส่งผลให้มีผลต่ออันดับและสภาพจิตใจกันเลยทีเดียวครับ ติดตามต่อกันครับ ว่าทีมไหนจะรักษามาตรฐานและทีมไหนจะพลาดก่อนกัน สุดท้ายนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดติดตาม Duballclub News เพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเรากันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ